ห้องผมก็กำลังจะเปิดฝั่งนู้นตามมาหันมาอีกทีทุกคนไม่อยู่ฝั่งนู้นหมดแล้ว
เอ้าประตูไม่เปิดเอง what the fuck
ไปเราเจอผีหลอกวิญญาณล่อละ
เออเปิดตัวเองอย่านังอ้อมจริงนะ อย่านังอ้อมจริง
คือตอนนี้เราเจอผีหลอกวิญญาณล่อละ
เชี่ยม
เปิดเปิดเออ
เชื่อ
เฮ้ยมีสี่ตู้พอดีเลยมีสี่ตู้พอดีเลยคุณ
เปิดประตูดิเปิด
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
แต่ตู้เร็ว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  โอ้ไม่รอดเลย โอ้กดไม่ทันลูก นี่เนี่ย
มัน
ไม่ เมื่อไหร่ผมเป็นผีแล้วเย้
ตายงูอีกแล้ว
ดูท่าศพ
ผมไม่เครียดผมกลายเป็นผีแล้ว
โอ้ศพแม่งโอ้ตายโหดมากคุณไอ้เหี้ยขาขาด
มันจะมาหลอกพวกผม
ตาย โดน
เออ
เตะขาไปอ่ะ
ตายงูเกินไปรับไม่ได้วันตายงูเกิน
โอ้ ผมเจอมิสเตอร์บีโป้เลย
MX โอ้ยนึกกำลังจะถามว่าแน่ใจนะ
มาผมมา
ว่าจะไม่คืนชีพอีก
โอ้โหเป็นผีผมไม่ได้คืนที่ผมเป็นเอา
มาเนี่ย
ผมเป็นผีดิ
ผีอะไร ผีก็บ้า
เดี๋ยวผมเป็นผีผมก็เป็นผีทำไมผมกลายเป็นคนเนี่ย
ไม่คุณ
เอ้า
เป็นคน
ผมกดผีมาดิ
ผีก็กลายเป็นคนไง
คุณมีสิทธิ์ขู่ไหมล่ะ
ผีก็ผีอะดิ
ผมมีเกมพาผมกดผีมาทำไมผมกลายเป็นคนวะ อะไรวะ
เกมบอกว่า ไอ้สัตว์ไม่ติดทางเป็นกูหรือหรอก
แฮกเกอร์ฆ่ากูอีกรอบดิ
FX อย่าอย่าอย่า
ยาคิสตันชีวิตจะมีค่าคิสตัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ตอนเนี้ยไอของไอโตมอ่ะมันขึ้น1 ถึง 9เว้ย
กับอีกสองคืออะไรคุณดิวสอง
มันคือของของผีอ่ะทุกอย่างอ่ะมันคือของผีหมดเว้ย แต่ผมไม่ลองมาเป็นคนเฉยเลย
ถือดิ ได้ทีด้วย
เนี่ยผมสามารถสั่งไออันนี้ได้อ่ะ ว่าตัวบล็อกเนี่ย
ฮะ
จริงคุณ
สามารถกดเล่นเสียงได้ด้วย
ไม่ได้ทำ ได้
ผมไม่โคตรโปรเลยว่ะ
ปืน
ผมเจอบั๊กอะไรเป็นอมตะจะโดนแบนไหมเนี่ย
เอ้ย ผีไปกดปุ่มเอ้ยกูลืมไปกดปุ่มไม่ได้นี่หว่าไปล่อไปล่อไปล่อ
ติดภูเก็ตอ่ะ
โอเค
ติดภูเก็ต
เอามันอยู่นู่นเหรอ
แม่ง โดนใช้งาน
เอเบสได้เวลากลับเป็นแรงงานต้าเนาะ
<laughs> โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
โหดร้าย
เอ็มผีไปล่อไปล่อ
ผีเอาผีไม่ต้องมาเล่า
เนี่ย เนี่ยน่ะฉันมีงานใหม่ให้เจ้าแล้วหลังจากนี้ไม่ต้องไปเก็บฝ้ายแค่ไปลอกป้าปืนแทน
What the fuck
ประมาณ2 มิลลิเมตรแล้วแผ่นมันเห็นอ่ะ
อ้ายแม่ง
คุณ ไอ้ ไอ้ แก่ตอนนั้นน่ะ มันมา8 คน รวมผมด้วยอ่ะ แต่คนนั้นตายหาหมดแต่ผมคนเดียวอ่ะ
คุณผีเล่นน้ำไม่ได้ ที่หายผมจะรอดยังไงวะเนี่ยผีเล่นน้ำไม่ได้
ผีเล่นน้ำไม่ได้
ผมรอดยังไงโอ้
what the fuck
โน
Welcome back, user.
เล่นเล่นหนึ่ง ไหนหนึ่งไหนนะ
Thruster speed has been adjusted to your preference.
ถึงด่านป่าชาโดคุณเนี่ย
ถึงห้อง 30แล้วครับ ไอห้อง70ผีเล่นน้ำไม่ได้
Do not let go of the handlebars during operation.
ผมต้องเดิน ไปเนี่ยโอ้โห
Thank you.
มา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 
ก็ไปหมดแล้วผีเล่นน้ำไม่ได้อะโอ้อะไรวะ ไม่ถูกเลย แล้วแสดงว่าผมก็โดนบังคับตายแต่ผมไม่ตายผมไม่โดนฆ่า
เร็ว เร็วผีว่ายน้ำช้าชิบหายเลย
โดน
เร็ว
ผีค่อยว่าคุณเดี๋ยวผีมาละผีมาละ เอ้าโดนว้าไปไหน
ป่ะ speed up
คุณโดนว้ามาจบแล้ว ผมมาเอามาตอบว่า ผมโดนว้ามาที่จบจบเลยอ่ะเอ้าคือผีไม่ต้องทำอะไรเลยผีจบแล้ว
อุ้ย
เอ้าคุณผมผ่านแล้ว
เอา what the fuck
เฮ้ยผมได้เล่นเลยเฮ้ยผีได้เล่นเลย เฮ้ยผีได้เล่นแล้ว
<laughs>
ผีได้เล่นด้วยโอ้โห ผีได้เล่นแล้ววันนี้เลย ไม่เว้ย เฮ้ยผมได้เล่นว่ะ ผีดีใจนะเนี่ย แต่ผมไม่มีไฟผมไม่สามารถมองเห็นได้ อะไรวะเนี่ยผี แม่งได้เล่นได้ยังไงวะ โอ้ผีติดผีติดผีติด ผีโดนกัด อะไรวะเนี่ย What the fuck ตอนนี้ผมยังตามหาคุณดอนอยู่ ผมเป็นผีร้าย ผีร้าย ผีร้าย แม่งกูเจอแต่ว่าไงเหี้ยไม่เจอเหี้ยอะไรคุณโดนกัดไม่ตายโอ้โหไม่อย่างสุด ผมว่าคือตอนเนี้ยคือ ผมมีมุกเกนด้วยเป็นผีที่มีมุกเกนด้วยคุณดอน โคตรโหด แบบไม่มีใครสามารถฆ่าผมได้ ผมถามเลยว่าคุณดอนเห็นผมแบบไหนวะเพราะ ว่าผมก็ไม่ได้ดูด้วยนะ โอ้ขึ้น คุณดอนให้ผมเป็นแบบไหนวะ
เดี๋ยวแป๊บนะผมขอใช้สมาธิก่อน
อยากดูอ่ะ โอเคเดี๋ยว ค่อยไปดูในคลิปคุณ แม่งอะไรก็ไม่รู้ผมเป็นผีแล้วกูไม่เป็นอมตะอีกเหี้ยกูชิบหาย ไม่ได้เรียนด้วยตอนแรกผมคิดว่าผมยังไม่ได้เรียนนะเนี่ย
อุ้ย
ตอนนั้นใครผมตามหลังใครอยู่วะ แล้วผมโดนกัดไม่ตาย ผมไม่จำเป็นต้องหลบด้วยซ้ำ ผีติดผีเกือบเลยผีติดผีติดเอ้ยผีติด
เฮ้ยคุณผมเล่น no damage ผมแบบ เลือด100 เปอร์
ผมติดอ่ะ ติดผีหาทางไปไหนไม่ได้เลย น้องให้ช่วยผีด้วย
<laughs> คุณ
มีรองเท้า
ผมเล่นแบบคุณผมเล่นแบบ
เอ้า
no damage ไอ้เหี้ย
โคตรโหดนี่เขาเมมไงเขาเมม
แต่
แล้วคุณอยู่ไหนกันนี่
จริงไม่กูไม่ต้องโม้หรอกไอ้สัตว์เลือดกูเหลือ50แล้วเนี่ยแม่งมันโดน damage เลยเนี่ย ไอ้สัตว์
โอ้ผมโดน cutscene ผมเจอ cutscene ผมเจอ cutscene เย่เย่เย่ เย่ผีไม่ตายเอาผีค้าแล้วช่วยผีด้วยเฮ้ยผีอยู่ในท่อเฮ้ย
What the fuck
ผีติดในท่อให้คุณช่วยผมด้วย
กูรู้ว่าจะช่วยผีไงเอาตัวรอดเอง เออแล้วคุณในคีนรอดไหมนี่สุ
เอาผีตกเอาผีตกผีตกผีไหลผีไหล ผีไหล
คุณในคีนรอดปะ
ผีไหลแล้วคุณช่วยผมด้วยผม
นะ
คุณในคีน
อยู่ในด่านมันเนี่ยแล้วเป็นด่านที่มันไม่มีน้ำเนี่ยผมถึงเล่นได้เนี่ย
คุณในคีนก็อยู่ไหนวะ
ไปวะเนี่ย
เขารอดไหม
เดี๋ยวไปก่อนเลยเดี๋ยวผมคงโดนไอ้มิสเตอร์หลุมบาร์อยู่แล้ว ครับผม โอ้ โอ้
ไอสัตว์กูตกใจหมดดิ กูตกใจหมดนึกว่าเดินเจอตัว
คือคุณต้องพูดอ่ะ
กูตกใจ
คุณดอส
กูเจอตัวเลย
ดอสคุณดอส คุณดอสคุณดอสฟังนะคราวที่แล้วคุณซูเปอร์แมนใส่เขาใน ฟอร์สเกนเนี่ยคราวนี้เขาจะซูเปอร์แมนใส่คุณละ
แม่เขาซูเปอร์แมนใส่ผมเว้ย ไอ้เหี้ยม
มันเป็นยังไงวะผมอยากเห็นว่ะไม่อยากเห็นตัวเองที่ขายเลยแม่ง
อ๋อ คุณคุณเห็นคุณว่ายน้ำอ่ะ นี่กูแม่งเมาจัดเลย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไร้ประโยชน์
ผีไม่กลัวผีไม่กลัวโอ้กระจอกกระจอกผีไม่กลัว ไปกระจอก
ไอ้เหี้ย
ไงคุณโจ้ได้ก็ไป
ไม่มันไม่ใช่เสียงเปิดปิดนี้ไว้มันเป็นเสียงกึกกึกกึกเหมือนสัตว์ประหลาดมันทำอะไรสักอย่างอะ
พยายาม
ส่งเอฟเฟกต์แหละ
พยายามประตู
แม่งเอ้ย กูเห็นอันนี้แม่งกูอดขำไม่ได้วะ
เห็นอะไรคุณ คุณเห็นอะไร คุณอยู่ไหนนี่ผมเอา
คุณก็แค่นี้
ผมไม่ได้ผมย้อนกลับมานี่หว่าไอ้สัตว์
คุณเล็กคุณเล็ก คุณเล็กคุณเล็กผมจะพูดคุณนึกภาพได้เลยนะ คุณเหมือนซูเปอร์แมนที่บินต่ำ
ซูเปอร์แมนที่บินต่ำคุณเราดูจะดูว่ามันเป็นยังไงผมอยากเห็นที่หายเลยแม่งบั๊กตอนเนี้ยแม่งบั๊กอย่างระเบิดอะ
ไม่ใช่
เปิดประตูผมเปิดประตูไม่ได้ผมเปิดประตูไม่ได้ผีตัวนี้เปิดประตูไม่ได้ อะไรที่ของผมมา20 บาทเลย ผีถ่ายตังค์ เอามา เอามา อ๋อ อีไททัน
โอ้ยเชี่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 ย ตกใจหมด
ไอ้รอบ น้อง คุณมาตกคุณเลย
เอฟเอ็กไอ้เหี้ย
เอ้า ผมทำอะไรผิดล่ะ
You really suck at this, huh?
เอ้า
MX ไปเล่นกับป้อมปืนทำให้ป้อมปืนเสียงดังจนคุณน้องไม่รู้ว่าเป็น
เสียงมันดังแล้วผมไม่ได้ยินโอ้โห